นี้มี rare item หนึ่งตัวนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่านานๆทีกว่าจะได้เข้ามานะครับคันนี้เป็น Revo สี่ประตูนะครับเกียร์ออโต้แต่ที่สำคัญคือเป็นเครื่อง สองพันแปด แล้วก็เป็นตัวขับ สี่ ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่าคันนี้เนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าใครหาอยู่นะครับต้องรีบเลยเพราะว่าคันนี้เนี่ยหายากมากๆนะครับแล้วก็ในตลาดเนี่ยเป็นที่ต้องการของคนหลายๆคนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เป็นตัวขับสี่นะครับก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับออปชันเนี่ยเขาก็จะมีมาให้ค่อนข้างเยอะเลยอย่างเช่น smart key นะครับสามารถเข้าออกรถได้ครับโดยไม่ต้องกดกุญแจนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีนะครับแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กเดิมเลยเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ยางเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟ daylight ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็สีขาวไม่ใช่สีขาวธรรมดานะครับเป็นสีขาวมุกนะครับเดี๋ยวพาไปดูในห้องเครื่องนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างในนะครับว่าสภาพ body รถตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มาดูในห้องเครื่องกันนะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันแปด นะครับอย่างที่บอกเมื่อตอนแรกนะครับฝากระโปรงนะครับน็อตไม่เคยมีการถอดนะครับสวยหมดนะครับคานนงคานหน้าคานบนเนี่ยเดิมหมดนะครับแผ่นเพจเดิมอยู่ครบคันนี้นี่ไม่มีการชนหน้าเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันว่าสภาพภายในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ตัวท็อปนะครับก็จะมาพร้อมกับออปชันที่มากมายนะครับอย่างเช่นนี่นะครับปุ่ม Engine Start Stop นะครับ ระบบ Cruise Control พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยมันจะมี Navigator มาให้ในตัวด้วยนะครับแล้วก็ถุงลมเนี่ยมีทั้งหมด หก ตำแหน่งนะครับมีคนขับคนนั่งนะครับแล้วก็เสา A สองข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับอีกสองจุดนะครับแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะหนังเนี่ยเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับแล้วก็เบาะไม่ใช่เบาะปรับมือนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้ถือว่าครบมากๆเลยแล้วก็กระจกเนี่ยจะเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าหมดมี central lock ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังอของคนนั่งนะครับว่าสภาพยังยังดีอยู่ไหมครับ ด้านหลังนะครับเปิดมาปุ๊บก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับตรงนี้แอร์หลังแล้วก็ที่นั่งเนี่ยเบาะภายในสภาพสวยนะครับไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือภายในคันนี้นี่ต้องบอกว่าไม่มีตำหนิแน่นอนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันครับว่ามีไงบ้าง โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อแต่ว่า ก่อนจะไปดูด้านท้ายนะครับผมอยากให้ทุกคนดูช่วงล่างนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นสี่คูณสี่เนี่ยก็คิดว่ารถเนี่ยต้องลุยมาใช่ไหมคันนี้ไม่ใช่นะครับคันนี้เป็นรถใช้งานในเมืองนะครับไม่ได้ไปใช้บนป่าบนเขาแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างก่อนเดี๋ยวมาก้มดูกันก่อน นี่เป็นไงช่วงล่างนี่สวยมากๆเลยนะครับนี่ยางอะไหล่ใหม่นะครับไม่เคยใช้เลยเพราะว่าเส้นไอ้พวกนี้ยังอยู่เลยนะครับข้างล่างไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยโอเค ด้านท้าย Revo ตัวนี้ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าไฟถอยมันมีข้างเดียวนะครับ โอเค แล้วก็กล้องมองหลัง ก็มีมาให้นะครับ ส่วนใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ ราคานะครับกับช่องทางติดต่อ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับของซื้อรถกับเราก็คือเราการันตีแน่นอนไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ รถทุกคันสามารถโอนขนส่งได้อย่างถูกกฎหมายทุกคันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ